สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับแอดอดิศรมารายงานตัวนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์ไปวันสองวันนะครับ ทุกคน ก็ เดี๋ยวมาสรุปนะครับว่าเออเป็นอะไรนะฮะเนาะ ก็เมื่อวัน เมื่อวันพุธนะครับนะเมื่อวันพุธ เช้าวันพุธนะฮะก็ ปรากฏว่าประสบ อุบัติเหตุนะก็คือ เช้าตู่ เช้าตู่ของวันพุธนะทุกคนนะก็คือผมนะ่ะ ท้องเสียนะครับช่วงประมาณตีสี่นะครับช่วงตีสี่ แล้วก็ ผมก็เข้าห้องน้ำปกตินะครับแล้วปรากฏว่าช่วงทำภารกิจเสร็จนะครับ ออกมาจากห้องน้ำแล้วผมก็วูบไปเลยครับทุกคนนะวูบไปเลย จนมารู้ตัวอีกทีตอนตีห้านะครับตีห้ารู้สึกตัวอีกทีรู้สึกว่าปวดแขนนะครับเจ็บแขนเจ็บหัวเจ็บตรงแก้มตรงนี้นะครับแล้วก็แก้มตรงนี้นะครับหน้าผากแก้มนะครับก็แล้วก็คอนะครับ หลังนะครับตรงบริเวณ คอนะครับ ผมก็รู้สึกตัวว่าเจ็บ นะครับแล้วก็ก็งงว่าตัวเองมาทำอะไรอยู่ตรงมุมห้องน้ำนะครับ ก็พยายามเอาตัวเอง เอ่อเดินไปเอามือถือนะครับพอดีไปนอนไปนอนห้องพระนะครับเมื่อคืนวันพุธเนาะคืนวันคืนวันพุธไอ้คืนวันอังคาร เช้าวันพุธ ไปนอนห้องพระเพราะเป็นวันพระใหญ่นะครับก็นั่นแหละ เราก็เลยเดินไปเอามือถือแล้วก็ลงมานอนอยู่ตรงนี้นะครับตรงโซฟานะครับทุกคนก็ ก็สลืมสลือพูดง่ายๆบาดเจ็บสาหัสนะครับตรงบริเวณหัว ก็ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนเช้าแล้วก็บอกพ่อตานะพ่ออยู่บ้านกับพ่อตาสองคนนะพ่อตาก็พิการเนาะก็ขาหัก แกก็ได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่าแกบอกนะครับ ได้ยินเสียงสองครั้งนะครับ เสียงสองครั้ง ผมก็เลยมาเทียบกันว่าสองครั้งผมน่าจะผมน่าจะล้มไปข้างหน้าก่อนเพราะว่าหน้าผากผมโนนะครับวันแรกวันแรกนะหน้าผากโน เมื่อเช้าวันพุธหน้าผากโนแล้วก็แก้มตรงนี้ผมแสบอยู่เนี่ยนะครับ ก็ได้แผลสองแผลนะครับผมน่าจะกระแทกไปข้างหน้าก่อนแล้วผมก็ กระดอนกลับมาข้างหลังเพราะผมเจ็บบริเวณ ศีรษะข้างบนนะครับ ตรงที่ไม่ค่อยมีผมนี่แหละนะครับ ก็เจ็บ ก็ พ่อตาบอกว่าได้ยินสองเสียงกระแทกดังตุ้มตุ้มสองครั้งนะครับนะก็น่าจะ เดาจากเหตุการณ์ว่าผมน่าจะ ไปข้างหน้าก่อนแล้วก็กระดอนกลับมานะครับแล้วก็ลงฟุบลงในมุมในในมุมห้องนะครับซึ่งกระแทกกับ พื้นแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะ ซึ่งเป็นกำแพงเป็นปูนอิฐมวลเบานะนะแต่ว่าก็แข็งอยู่ถ้าใครเอาหัวเขกเล่นก็แข็งอยู่นะ ก็ หลังจากที่รู้อาการก็นอนครับนอนตั้งแต่ ตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงห้าโมงแล้วก็พ่อตาก็ลุกลุกมาถามนะครับ มาถามว่าเป็นยังไงบ้างนะผมก็ กินยาพาราแล้วก็นอนต่อนะครับทุกคนจน จนโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับนะแม่กับน้องสาวมาเห็นนะฮะก็ไม่ได้บอกใครเลยนะครับบอกแต่พ่อตาไม่ได้บอกพ่อกับแม่ตัวเอง อ่ะน้องสาวกับแม่มาเห็นแล้วก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปโรงพยาบาลไหมนะครับผมก็เลยตัดสินใจไปเลยเพราะว่า จะได้ไปสแกนสมองนะครับทุกคน ก็ไป ไป ไปโรงพยาบาลนะฮะ <coughs> นั่นแหละสามทุ่ม สามทุ่มนะครับช่วงสามทุ่มของ ของตอน วัน วันวันพุธนะนะสามทุ่มนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า คิวคนเยอะมากเลยทุกคนนะครับประมาณสี่สิบคนคนไข้แบบว่า อยู่ห้องฉุกเฉินประมาณเกือบสี่สิบคนนะครับ ตั้งแต่สามทุ่มผมยังไม่ได้ตรวจผมได้ไปตรวจตีหนึ่งครับทุกคนสามชั่วโมงนะครับนอนแบบ นอนแบบนอนแบบปกติแล้วไม่ได้ครับได้นอนตะแคงนอนตะแคงแล้วตัวเองก็ ใส่กางเกงขาสั้นไป แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวตัวหนึ่งนะครับ นอนขดอยู่น่าละสามชั่วโมงนะครับ ก็มีพี่ผู้ช่วยพยาบาลชุดสีเหลืองเขาก็ใจดีเขาก็เอาเสื้อคนป่วยมาคลุมขาให้ครับแล้วก็ดึกๆมาก็ยุงครับยุง ช่วงที่คนไข้เริ่ม แยกย้ายไปตามห้องต่างๆหมดแล้วนะยุงครับก็นอนกันอยู่เหลือจากสี่สิบคนอยู่เหลืออยู่ประมาณสองคน กับอีกคนหนึ่งข้างๆเตียง เขาเอาหลังจากที่คุณหมอตรวจตอนตีหนึ่งเนาะ ตอนตีหนึ่งคุณหมอส่งไปห้องเอ็กซเรย์นะครับไปเอ็กซเรย์สมองรอบแรก แล้วก็กลับมาที่ห้องฉุกเฉินอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบแรก เอ็กซเรย์ปกติสมองนะครับรอบที่สอง ตีสาม ตีสามคุณหมอส่งไปเอ็กซเรย์สมองอีกรอบหนึ่งแต่เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ก็เอ็กซเรย์สมองไปสองรอบ คุณหมอก็ยังไม่ปล่อยกลับนะฮะแล้วก็ ช่วงตีสามนี้แม่กับน้องสาวเนี่ยก็คือเขาต้องไปทำงานนะ ผมก็เป็นห่วงแม่แม่ก็ ค้าขายเนาะต้องตื่นแล้วเป็นเวลาที่แกต้องตื่นนะแกไม่ได้นอนเลยนะครับ วันวันที่พาผมไปน้องสาวนี่อาจจะได้นอนบ้างนะทำงานอบต.ก็ ปรากฏว่าก็ก็เลยบอกให้น้องสาวพาแม่กลับบ้านขับรถดีๆนะแล้วก็ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวค่อยค่อยโทรหาตอนเช้านะครับ ก็ปรากฏว่า คุณหมอก็ไม่ให้กลับจริงๆนะฮะ จนถึงหกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าสุกเอาผมไปเอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่งครับเอาเอ็กซเรย์ปอดนะครับ เอาไปเอ็กซเรย์ปอด ผมเอ็กซเรย์ไปสามรอบ หัวสองรอบปอดรอบหนึ่งแล้วก็คุณหมอให้เจ้าหน้าที่เดินมาบอกเราบอกว่าคุณหมอให้แอดมิด นอนโรงพยาบาลดูอาการหนึ่งคืนครับ ก็เลยได้นอน ได้นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนก็คือ ที่จริงอ่ะนอนสองคืนแล้วใช่ไหมนอนห้องพิเศษนะคืนหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งคืนก็คืออยู่ห้องพิเศษ ผ้าห่มก็ไม่มี คืนที่สองก็คือคืนวันพฤหัสครับทุกคน อ่าแล้วก็ แอดมิดลงนอนโรงพยาบาลครับยาอะไรก็ไม่ให้ผมครับก็ผมได้จะขอยากินเองนะครับผมปวดหัวขอยาพารากินเอง นะ มีพยาบาลดูแลดีอยู่นะครับตรวจ วัดความดันวัดไข้นะครับนะแล้วก็เข้าน้ำเกลือไป ไปกระปุกหนึ่งครับทุกคนโดนเข้าน้ำเกลือไปกระปุกหนึ่งโดนสั่งงด งดน้ำงดอาหารตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงครับ กินน้ำเกลือเป็นอาหาร <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็เพลียๆผมก็นอนนะครับนอนจนถึงเที่ยงปรากฏว่าสะกิดนิดนึงแล้วมีถาดข้าวมาวางไว้ที่ขาครับ ก็ เขา จากที่งดแล้วก็ ไม่รู้เอาไม่รู้ว่า สงสัยคุณหมอติดงานมั้งเลยไม่ได้มาดูก็สรุปก็คือเขาก็ให้กินข้าวเลย ผมก็กินนะครับหิว ก็กินข้าวเสร็จก็ นั่นแหละครับก็นอนต่อมานะครับ จนถึง เช้าวันศุกร์เนาะ ก็วันวันนี้นะครับ จนถึงตอนเช้าวันนี้วันนี้วันศุกร์ ก็ได้รับการปล่อยตัวตอน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนะ ก็เขาให้นอนดูอาการ แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้าย <laughs> ได้ยาพารามาแผงหนึ่งทุกคนเออแต่ว่าผลจากการเอ็กซเรย์สมองนะครับก็ปกติดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เป็นห่วงแอดอดิศรก็กราบขอบพระคุณนะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เป็นห่วงเป็นใยมานะครับ เอ็กซเรย์สมองปกติหัวก็ ศีรษะปกติครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเลือดคั่งครับ สมองปกติดีมีแค่แผลตรงนี้นะครับแล้วก็หัวโนเริ่มหายแล้วอันนี้ก็เดี๋ยว หายาทานะครับนะ เดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็นถ้าไม่ถ้าไม่รีบใส่ยาเนาะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยที่เป็นห่วงนะครับก็วันนี้กลับมาถึงบ้านกว่าจะ รอรับยากว่าจะนู่นนี่นั่นนะครับที่จริงเขาจะไม่ปล่อยกลับง่ายๆด้วย <laughs> ก็ ไอ สิบเอ็ดโมงนะอุตส่าห์เปลี่ยนชุดรอแล้วแต่ว่าคือทางญาติทางพ่อผมเขาก็ติดธุระเนาะกว่าจะ เข้าไปรับได้ผมก็บอกอยู่ว่า พ่อบอกว่าให้ดำเนินการรอเลยแล้วก็ ลงไปรอข้างล่างนะครับก็เลยขอคุณพยาบาลเพื่อที่จะได้ ลงไปเอายาเองเพื่อที่จะได้ไปเตรียมกลับบ้านนะครับเพราะว่าพ่อก็ ค้าขายนะครับ ก็ สรุปอาการก็คือตอนนี้ผมอาการเป็นยังไงบ้างก็คือผม มีอาการยังปวดข้างในกะโหลกนะครับทุกคน แล้วก็ปวดที่ขมับผมก็ นี่แหละไปโรงพยาบาลอันนี้ซื้อเองนะครับขอบคุณ ที่จริงไม่ได้ซื้อด้วยทุกคนกำลังจะไปซื้อแล้วไอ้ คุณแม่ข้างที่อยู่เตียงข้างๆเป็นเตียงรวมนะครับเป็นเตียงรวม เพื่อนเพื่อนบอกว่าข้างล่างมีขายแต่ไปพ่อกำลังจะเดินไปปุ๊บแกก็เลยบอกว่ามามามาเอากับมาเอากับยายยายก็เลยเอาให้แกมีสองอัน ก็ ก็เลยบอกพ่อว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อมาคืนคุณยายเพื่อนคุณยายเพื่อนบอกว่าเออไม่เป็นไรก็เลย ด้วยความมีน้ำใจของคนไทยเราครับทุกคน ถ้าซื้อก็สี่สิบบาทขึ้นเนาะก็เลยคุณยายเพื่อนบอกว่าไม่ต้องซื้อมาคืนก็เลยให้พ่อซื้อเป็นพวกขนมนมเนยเอามามาแทนคุณยายนะก็กราบขอบพระคุณน้ำใจคนไทยด้วยนะฮะนี่แหละเราไปอยู่โรงพยาบาลถ้าถ้าคุณไม่เจ็บไม่ป่วยคุณจะไม่รู้ว่า คนที่เขาเจ็บป่วยที่เขาไปเฝ้าญาตินะเขาเป็นคนมีน้ำใจมากทุกคนนะครับ น้ำใจของคนไทยที่ไปเฝ้าคนป่วยเหมือนกันครับ ก็มีเคสหนักกว่าผมเยอะนะครับก็มีผ่าผ่าตัดสมองก็มีนะครับเคสที่อยู่ อยู่ในในห้องนะครับแต่ก็ทุกคนก็ปลอดภัยดีนะฮะก็เอาเป็นว่าอดิศรปลอดภัยแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่ ตอนนี้ระมัดระวังเรื่องไม่ให้กระทบกระแทกเพิ่มเติมนะครับขอบคุณสำหรับความห่วงใยครับ สุขสวัสดีโชคดีเป็น อ่าเป็นของทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ